โรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์เป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบลหนองหิน ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งเมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2539 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 บ้านหนองทองหลาง ตำบลหนองหิน อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร มีพื้นที่จำนวน 35 ไร่ 2 งาน 14 ตารางวา โดยได้รับบริจาคที่ดินจากชาวบ้านที่เป็นที่ดินของนายสงวนสายหยุด นายเปลี่ยนคูณสุข และนางศรีประจันพานป่า บริจาคผ่านพระครูสารคุณ เจ้าอาวาสวัดป่าหนองไคร้ และได้วิวัฒน์พัฒนาเจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง หลวงปู่บุญมีปริปุณโณ หลวงปู่อุทัยสวิทโล พระครูสุมนสารคุณ พระครูปัญญาวรกิจจาภรณ์ พระครูอรัญญเขตคณารักษ์ และพระมหาธานียานวิสุทโธ เป็นผู้อุปการะคุณต่อโรงเรียน ปรัชญาของโรงเรียน ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ เสียสละ สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่รู้ สู้งาน ประสานชุมชน คติพจน์ประจำโรงเรียน อัตนา โจทยัตตานัง จงเตือนตนด้วยตนเอง สีประจำโรงเรียน คือน้ำเงินขาว ต้นไม้ประจำโรงเรียน คือต้นปาริชาติหรือต้นทองหลาง ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ประกอบด้วย อักษรย่อ สส อัตลักษณ์ของนักเรียนโรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์คือจิตอาสา เอกลักษณ์ของโรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์คือสถานศึกษาพอเพียง บริหารงานโดย นายกฤษณัฐแสนโยธา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสายบุตรพันเสน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวน 227 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน โรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามแนวทางการดำเนินงานของมาตรฐานโรงเรียนมัธยมศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มทักษะด้านภาษา โดยการเพิ่มภาษาที่ 3 คือภาษาจีน ขับเคลื่อนด้วยวิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีคุณธรรม นำความรู้ มุ่งสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล บนพื้นฐานการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และในปีการศึกษา 2562 โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน หรือสมศ. ในระดับดีมาก ผลงานและความภาคภูมิใจ ผลงานสถานศึกษา มีผลการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2566 ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับดีเด่น มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานสถานศึกษาออนไลน์ หรือ ITA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ระดับคะแนน 99.15 ผลการประเมินในระดับ AA เป็นสถานศึกษาที่ส่งเสริมและสนับสนุน งานวัดผลและประเมินผล ระดับเขตพื้นที่การศึกษายอดเยี่ยม ด้านการวัดและประเมินผล และการนำผลการประเมินไปใช้ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา นายกฤษณัฐ แสนโยธา ผู้อำนวยการโรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์ได้รับรางวัลผู้บริหารการศึกษา ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย รางวัลครูผู้สอน นางสาวสุกัญญาบุญมาทน ได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงลึก Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ทางการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้บนฐานสมรรถนะ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 นางกาญจนาโทขันธ์ ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ประเภทครูผู้ใช้สื่อในการประกวดคัดเลือก สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางเกียรติสุดาสุดชาดา ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับเหรียญเงิน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับมัธยมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน ระดับชาติ ปีการศึกษา 2565 นายสุริยันแก้วพวง ได้รับรางวัลเพชรสพม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปี 2566 นางกาญจนาโทขันธ์ ได้รับรางวัลเพชรสพม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปี 2566 รางวัลนักเรียน ได้รับรางวัลระดับชาติ เหรียญทอง การประกวดแผนธุรกิจ The Young Entrepreneur 2023 ภายใต้โครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การออกแบบคลิปไวรัล โครงการเสริมสร้างแกนนำ ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยโสธร ประจำปี 2566 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันประกวดคลิปวิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร จังหวัดยโสธร ในหัวข้อ เยาวชนในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประจำปี 2566 การแข่งขันกีฬานักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กีฬาเซปักตะกร้อ ประเภททีมหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กีฬาเซปักตะกร้อ ประเภททีมชาย รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ณ จังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน 9 รายการ ได้รับรางวัล ระดับเหรียญทอง 6 รางวัล ระดับเหรียญเงิน 2 รางวัล และระดับเหรียญทองแดง 1 รางวัล ตลอดระยะเวลากว่า 27 ปี สถานศึกษาแห่งนี้ยังคงยึดมั่น สร้างคนเก่ง คนดี มีคุณภาพ ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติและสังคม ในก้าวต่อไป โรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์ยังคงมุ่งมั่น สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน เพื่อสร้างคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ แก่ประเทศชาติสืบไป
สิ่งเล็กๆพัฒนาชาติมีโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งกำลังหนึ่งพลังความตั้งใจ หนึ่งคุณครูหนึ่งนักเรียนทั้งยิ่งใสพัฒนาเมืองไทย ไปพร้อมๆกัน